ครับสวัสดีครับพี่น้องครับกะ มาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องชาปัญญาฟาร์ม Channel นะครับช่องวิถีของคนเลี้ยงวัวนะครับก็ยังคงอยู่กับบรรยากาศแปลงปล่อยสบายๆนะครับกับช่วงที่งัวนอนกลางวันนะครับหลังจากที่ไปแทะเล็มหญ้าในช่วงเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็กินอิ่มแล้วก็มานอนเว้นนะครับคนก็มาสังเกตอาการงัวนะครับพี่น้องครับว่ากินแล้วนอนได้บ่นะครับมีเตะขาเตะท้องบ่นะครับเป็นเจ็บเป็นไข้บ่นะครับเคี้ยวเอื้องไหมนะครับมันก็เป็น ช่วงที่เราต้องดูแลวัวเป็นพิเศษหน่อยนะครับในช่วงหน้าฝนนะครับเดี๋ยวฝนตกฝนลงถือไอฝนนะครับถือแดดจัดนะครับงัวก็มีโอกาสที่สิบ่สบายได้นะครับก็ควรที่จะหมั่นสังเกตอาการของวัวนะครับแล้วก็สำหรับ EP นี้นะครับผมก็สิมาตอบคำถาม พี่น้อง FC นะครับที่เพิ่นมักสิถามผมเข้ามาว่านะครับงัวของชาปัญญาฟาร์มมันคือคุ้นคือเชื่องคือบายได้คือเข้าใกล้ได้ง่ายนะครับ อันนี้ก็สิต้องขอตอบว่า หนึ่งเลยนะครับคือเฮาเลี้ยงงัวเพื่อเป็นวัว แม่พันธุ์ขายลูกพันธุ์เนาะครับแล้วการเลี้ยงนะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องมีระยะเวลาในการเลี้ยงที่ค่อนข้างยาวนะครับกว่าสิได้ลูกงัวแต่ละโตมันก็ใช้เวลาเป็นปีๆพุ่นนะครับพี่น้องครับแล้วก็ แต่ละโตก็ให้ลูกมาหลายๆโตนะครับหนึ่งเลยงัวเฮามันก็อยู่กับเฮามา โดนนั่นแหละครับพี่น้องครับแล้วเฮาก็ จำเป็นนะครับที่จะต้องเลี้ยงดูแบบใส่ใจนะครับแล้วก็ค่อยๆนะครับวิธีการนะครับค่อยๆที่จะ เข้าหางัวให้ได้นะครับพี่น้องครับถ้าโตใดบ่คุ้นก็จำเป็นอาจจะต้องใส่กล้วยมาล่อมาป้อนนะครับเพราะเขามีความคุ้นเคยกับเรานะครับว่า คันมาหามาให้บายให้ลูบนะครับก็สิได้กินกล้วยนะครับเขาก็สิค่อยๆสิแล่นหาเฮาเองนะครับพี่น้องแล้วก็รวมถึงเวลาที่เราอยู่กับวัวนะครับก็อย่าเฮ็ดให้งัว ตระหนกตกใจนะครับคันเฮาไปจาดงัวดูๆนะครับเขาตื่นสะเดอสะเดอเขาก็บ่อยากให้เฮาใกล้นะครับ แล้วก็ถ้าเวลาที่เรา หาอาหารให้วัวกินก็แล้วแต่นะครับงัวเขาก็สิ จื่อเฮาคนเลี้ยงได้นะครับเขาก็จะรู้ว่าเราเป็นคนที่หาอาหารให้กินทุกวันนะครับมีหน้าที่เป็นทาสหาอาหารให้เขานะครับเขาก็สิคุ้นเคยกับเรานะครับย้อนเขารู้ว่าเฮาเป็น คนเลี้ยงนะครับเป็นคนที่ไม่มีพิษมีภัยนะครับมีแต่ พี่นี้มีแต่ให้นะครับงัวเขาก็สิไว้วางใจในตัวเรา ค่อยๆไว้วางใจในตัวเรานะครับรวมถึงเวลาที่เฮาเขาหางัวนะครับเฮาก็จำเป็นที่จะต้องลูบต้องบายต้องเกาต้องถูให้งัวนะครับ เพราะว่า ยามเฮาเกาเฮาถูให้งัวเขาก็สิรู้สึกผ่อนคลายนะครับอ่อนยามนั้นมันก็สิค่อยอยากสิแล่นหาเฮาดูๆพุ่นล่ะครับพี่น้องครับ แล้วก็สำคัญเลยนะครับพี่น้องครับวัวมันก็คือกับคนเนี่ยแหละครับพี่น้องครับมัน เป็นสัตว์สังคมนะครับในการ เข้าฝูงของเขานะครับมันก็มี จ่าฝูงมีลำดับชั้นในฝูงนะครับการที่เราจะนำตัวเองเข้าไปอยู่ในฝูงของเขานะครับ มันก็ ต้องใช้ระยะเวลาหน่อยนะครับสร้างความเข้าใจสร้างความคุ้นเคยนะครับแล้วก็ต้องเรียนรู้พฤติกรรมของวัวนำนะครับว่างัวแต่ละตัวมีพฤติกรรมที่แตกต่างกันแบบใดนะครับตัวที่อารมณ์หงุดหงิด เครียดไม่สบายมันมีลักษณะจังใดนะครับคันยามเขาหงุดหงิดเขาเครียดนะครับกะย่าสาเขาไปใกล้ไปกวนเขานะครับแต่ขันมันเป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับคือมันเป็นบรรยากาศผ่อนคลายของวัวนะครับหลังจากได้กินอิ่มนะครับจะมานอนเคี้ยวเอื้องนะครับนอนพักผ่อนเพื่อที่จะได้ขย้อนออกมาเคี้ยวเอื้องนะครับเฮาก็สามารถที่สิค่อยๆเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในฝูงกับวัวได้นะครับเขาก็สิเห็นเฮาเป็นหนึ่งในฝูงของเขานะครับเขาก็ได้รู้สึกว่าเขาเป็นสิ่งแปลกปลอมหรือ ภัยคุกคามแก่ตัววัวนะครับมันก็เลยสิเฮ็ดให้เฮาซึ่งคุ้นเคยกับวัวแล้วเนี่ยสามารถเลี้ยงงัวได้ง่ายขึ้นนะครับพี่น้องครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็บ่แม่นว่าเฮาสิ เอาแต่ใจงัวตามแต่ใจงัวอย่างเดียวนะครับเมื่อวัวมีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์นะครับเฮาก็จำเป็นที่จะต้องมีการฮ้ายแน่นะครับฮ้ายด้วยน้ำเสียงเสียงดังแน่นะครับงัวเขาก็รับรู้ได้นะครับบ่จำเป็นถึงต้องครับ ต้องตีต้องฆ่าดอกครับอย่าทอดทับเด้อลูกเอ้ย ครับนั่นแหละครับพี่น้องครับก็มาขอตอบคำถาม FC สั้นๆนะครับอาจจะฟังดูเหมือนง่ายนะครับแต่การที่สิเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในฝูงเป็นที่ไว้วางใจแก่วัว ในแต่ละตัวมันก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้ระยะเวลานะครับแต่ชาปัญญาฟาร์มเขาก็เลี้ยง งัวมา หลายปีนะครับงัวก็อยู่กับเฮามาโดนนะครับ บางตัวก็บ่ได้อาจสิบ่ได้สนิท ชิดเชื้อบ่ได้คุ้นเคยกันดอกครับพี่น้องครับแต่เขาก็รู้ว่าเราไม่เป็นพิษไม่มีภัยต่อเขานะครับบ่เฮ็ดให้เขาตระหนกตกใจนะครับก็เลยค่อนข้างที่สิ เชื่องบายได้ แทบทุกโตนะครับพี่น้องครับครับสำหรับ EP นี้นะครับก็เป็น EP สั้นๆนะครับอาจจะไม่ได้มีสาระความรู้อะไรเลยนะครับอาจจะเป็นสิ่งที่ พี่น้องหู้อยู่แล้วนั่นแหละครับพี่น้องครับการเลี้ยงวัวนะครับก็ต้องใส่ใจนะครับรวมถึง หมั่นดูแลนะครับยิ่งเป็นในช่วงหน้าฝนนี่นะครับก็ควรสังเกตอาการงัวนะครับก็ฝากไปนำนะครับพี่น้องครับมีความคิดอย่างไรนะครับพี่น้องมีเทคนิควิธีการจังใดนะครับที่สิผูกมิตร เชื่อมจิตเชื่อมใจกับวัวของตัวเองที่เลี้ยงนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับสำหรับชาปัญญาฟาร์มก็ประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ได้เรียบเรียง มาเล่าสู่พี่น้องฟังแบบเป็น เหตุเป็นผลเป็นเชิงวิชาการอะไรมากมายนักนะครับก็ นำเสนอในรูปแบบที่สบายๆนะครับ คือจัง น้องเว้าให้พี่ฟังพี่เว้าให้น้องฟังนะครับลูกหลานเว้าให้ลุงป้าอาวอาฟังนะครับสำหรับ EP นี้ขอลาพี่ลาน้องไปสักก่อนครับพบกันใน EP ต่อๆไปครับสวัสดีครับชาปัญญาฟาร์ม